สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีจะมาแนะนำเกษตรกรรุ่นใหม่ของเรานะคะ เป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวกขร้อยสิบเอ็ดนะคะ จะให้ให้ตรีเนาะมาอธิบายให้ฟังว่าปลูกกขร้อยสิบเอ็ดแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็ ดูลักษณะรวงเม็ดซ้อนตะแง้ที่ครับ แล้วก็รวงเป็นปั้นห่างกระรอกครับผม พี่มาดูดิว่าโคนรวงผมอะเต็มมากเลยนะ เนี่ยพี่มาดูดูสังเกตที่โคนรวง ก็คือ เต็มทุกเม็ดครับ ก็มีมั่งนิดหน่อยที่ว่าโดนออกช่วงฝนตกแล้ว เม็ดเม็ดอาจจะรีบอาจจะหลายแต่ของผม เม็ดเต็มยันโคนสังเกตได้เลยว่า โคนเนี่ยเนื้อเนื้อแป้งเต็มแล้ว ก็ทำไม่ยากครับ ถ้าเข้าใจทำสำหรับกขร้อยสิบเอ็ด
เป็นยังไงบ้าง
แล้วเนื้อดีมาก
ตีต้องใส่ปุ๋ยเป็นยังไงบ้างคะทำยังไงบ้าง
ก็ใส่ปุ๋ยสามรอบครับ
อ่ะมีสูตรอะไรบ้างเอ่ย
ก็รอบแรกก็จะเป็นสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดหรือถ้าผสมเองก็ ยูเรียหนึ่งลูก แล้วก็ สิบหกยี่สิบศูนย์หนึ่งลูก แล้วก็สูตรสูตรหกสิบ อ่าครึ่งลูกครับ
ครั้งแรกที่ใส่ตอนข้าวอยู่เท่าไหร่
อ่าสิบห้าวันพี่
สิบห้าวันอ่ะแล้วรอบที่สอง
รอบที่สองก็จะเป็นสูตรอ่ายี่สิบเอ็ดสี่ยี่สิบเอ็ดหรือถ้าผสมเองก็จะเป็นยูเรียสิบหกศูนย์ศูนย์ห้ากิโล แล้วก็สิบห้าเสมอ
อืม อืม
สิบห้าเสมอนะ แต่เน้นเอาตัวมีแคลเซียมนะพี่
ตัวที่มีแคลเซียมด้วย
อ่ามีแคลเซียมผสมอยู่ในปุ๋ยด้วย อ่ายี่เอ้สิบห้ากิโล
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็สูตรสูตรศูนย์หกสิบอีกห้ากิโล
สี่สิบห้ากิโล
ก็ใช้เฉลี่ยก็ไร่ละยี่สิบห้าโลในครั้งที่สอง
ตอนข้าวอายุเท่าไหร่เอ่ย
อ่าสำหรับกขร้อยสิบเอ็ดนะพี่ตีก็จะใส่ตกอยู่ที่สามสิบเจ็ดสามสิบแปดวัน
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดวัน
ก่อนสี่สิบวัน หรือช้าสุดคือสี่สิบวัน
สามสิบคือสี่สิบวันสี่สิบวันนี่คือช่วงข้าวเริ่ม
เริ่มสร้างเอ่ออย่างอย่างพี่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ข้าวกำลังสร้างกาบแตกกอ
เริ่ม อ่ากลางกากแตกก่อเนาะ
อ่า
และครั้งที่สามครั้งสุดท้ายนี่ใส่ตอนไหนคะ
ก็ใส่ช่วงอายุก่อนห้าสิบห้าวันครับ ช่วงข้าวกำลังสร้างรวงอ่อน
อืมข้าว
สร้างรวงอ่อนคือระยะ สี่จุดหนึ่ง ที่เราสงสัยกันนี้แหละ
อ่า
ก็คือข้าวการเกิดการเปลี่ยนแปลงจากต้นแบนเป็นต้นกลม
อ่าอ่าจะพี่จะไม่เชื่อว่าจะกำลังจะตั้งท้องแต่งตัวตั้งท้อง
กำลังแต่งตัว อ่า
ค่ะนี่ใส่อะไรนะคะใส่อะไรบ้าง
ก็จะเป็นสูตร อ่า เป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า หรือเอาสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าผสมกับศูนย์ ศูนย์ หกสิบ
ห้ายี่ห้าตัวหลัง
ใช่ จะจะเน้นตัวหลังสูงหน่อย
สูง เน้นตัวหลังสูงนะคะการติด
ใช่
รวงก็จะดีขึ้น
ก็จะดีขึ้นเข้าแป้งง่ายเร็วขึ้นแล้วก็
อ่าใส่ใส่เยอะไหม
ก็อัตรายี่สิบ
อัตรา
กิโล
ยี่สิบกิโล
ถึงยี่สิบห้า กิโล ถ้าเป็นนาว่าน
ใช่แล้วมีอีกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรคเขาบอกว่าเนี่ยโรคเป็นโรคเยอะเป็นโรคง่ายเราดูแลยังไง
ก็ตั้งแต่หลังใส่ปุ๋ยทุกครั้งเราจะฉีดยาแมลง
นั่นเลย
หนอนเพี้ยคุมไข่แล้วก็เชื้อรา
อ่ะเชื้อรา
ก็คือเราจะติดเชื้อราตั้งแต่อายุตั้งแต่สิบห้าอ่าตั้งแต่ยี่สิบวัน
อ่าตั้งแต่ยี่สิบวัน
แล้วก็รอบสองเราก็คือหลังใส่ปุ๋ยห้าวันเนี่ยเราจะฉีดทุกรอบ
อ่า
เดี๋ยวไปตัดต่อ
จะผสมเชื้อราไปด้วย
อ๋อ
จนช่วงรับท้องเราก็จะ อัปเกรดตัวเชื้อราเป็นยาที่ เป็นสองตัวบวกกลุ่มสามบวกสิบเอ็ด
อืม
อืม
ก็คือหลังใส่ปุ๋ยเราก็จะฉีดยาทุกครั้งเหมือนกันไว้เลย
ใช่ คือหลังใส่ปุ๋ยเราจะฉีดยาตลอดเพื่ออะไรเพื่อแมลงจะได้มาไม่มารบกวนหรือช่วงจังหวะข้าวกินปุ๋ยนะ
อ่าอ่า
ในในตัวเนื้อข้าวมันจะมีฟีโรโมนกินเพื่อเรียกแมลงเข้ามา
อืม
เราก็จัดการด้วยวิธีนั้นตลอด
อืม
ซึ่งถ้าไม่มีแมลงมารบกวน ไม่มากัดทำลายพันธุ์ข้าวเราเนี่ย เชื้อราก็จะไม่เกิด
อืม โอเค
ก็คือเริ่มต้นของเชื้อราไวรัสทุกอย่างมันมาจากแมลง
อืมก็สรุปว่าหลังใส่ปุ๋ยสามครั้ง
ใช่
ฉีดทุกครั้งเลย
ฉีดทุกครั้ง
แล้วก็ที่ฉีด
ฉีดอีกทีก็คือตอนรับรวง
รับ คือ รับรวง
รับรวงก็คือข้าวกำลังโพเพ
อ่าโอเค
กำลังเพิ่งจะเริ่มพุ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็มาฉีดอีกรอบก็คือตอนช่วงไร่ก้มก็คือหลังข้าวก้ม
หลังเข้าก้ม
เป็นรูปสระอา
อ๋
ก็คือข้าวสลัดเกสรหมดแล้ว
อ อ่าอันนี้ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ฉีดอีกหนึ่งครั้งก็เท่ากับฉีดห้าครั้งสำหรับแมลงเชื้อรา แต่แต่ละช่วงเราก็จะใช้ยาไม่เหมือนกัน มันก็มีแยกย่อยไป
อืม เก่งมากเลยและประชาสัมพันธ์หน่อยถ้าติดตามตีติดตามได้ที่ไหน
ก็ติดตามพี่ตีนะสำหรับพี่ตีก็มีช่อง TikTok อยู่พี่ตีคนทำนา แล้วทั้งศูนย์ก็มีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีครับติดตามได้ครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับพี่ตีก็จะ คอยเสนอเทคนิคการทำนา ของพันธุ์ข้าวแต่ละพันธุ์ที่พี่ตีทำนะ ที่พี่ตีทำเนี่ยก็คือเหมือนพี่ก็จะคอยแบบศึกษาไปด้วยทำไปด้วย
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
ครับผม